<laughs> อ้าว
มาถึงเอาเบิร์ดแล้ว
มันคือเรียกแต่ประทัดเป่าปะเนี่ย
เบิร์ดแล้ว
โอ้ย บ้านกลางเลย โอ้บ้านกลางเชียงคานนั่นติเออ
ไอ้เอาห้าผู้ต่ำอย่างเดียว
ให้เป็นเบิ่งข้างในเนี่ย เบิ่งข้างในเนี่ยพุทธ
เอากล่องมาสามร้อยห้าสิบกล่อง
เขากองสามร้อยห้าสิบได้เรียบเท่าไหร่บัดนี้นะ เรียบบ่
เบิด
อ้าววาสนาเขาบ่ได้กินข้าวกองบ้านกลางแล้วบัดเนี้ย
เอาน้ำมา
เราหาเจ้าอยู่
เดี๋ยวแต่ตำมังหุงนะติ
อยากหาแต่เจ้าน่ะ เอามาแต่บ้านคุณน่ะ
โอ้
ติดตามเพจเพจ
ว่าสิไปยามพี่น้องบ้านกลางยามใดบ่ได้ไปจักยา
อย่ามาพักบ้านอย่ามาพักบ้าน
พี่น้องบ้านกลางก็เลยมายามหอโรงพยาบาลเลยบัดเนี้ย
แต่ก่อนนะแฟนครับเชียงอึ่งน่ะ
เออ
สมจัดรายการน่ะเนาะ
เออ
เชียงอึ่งอียุทธน่ะจะมาหายยายน่ะบ่อยากให้ยุทธ
เออหยุดจัดรายการซื้อๆกัน
เพราะว่า ติดตามตลอดนะมักมักกันเบา
หยุดจัดรายการซื้อๆกันให้ตี
แม่นบ่อยากให้ยุดนะช่วงนี้ว่าจัดแรกๆพี่เด็กสองปีน่ะ
ส่วนค่อยตายจะสิบสลบสามคืนหมดเด้อ <laughs> หยุดจัดรายการซื้อๆกับให้โซ
มักเด้นะมักหลาย
มากหลายตี
มักเสียงหัวเจ้า
อืม
จะก็ไอ้วุฒน่ะไอ้วุฒให้บ่มักหลายปันมักเจ้า
<laughs> เราดีจ้ะ
บ่ได้มักคนไหนมักนั่นเบาสิไร
เออขอบคุณหลาย ๆ ครับผม โอ้ยพี่น้องบ้านกลางนะเบาดีหาย
เจ้านะเจ้าเนี่ยบ่เลงไปบัดกลางเลยบักทุเรียนน่ะ
เอาเลี้ยงไปสิบ่ถึงหัวคนติ
ขอบักทุเรียนละค่ะ
เอาแม่เอาแม่ยายให้มันเห็นหน้าเจ้า
ภาษา
แม่ครับเสียงอื่นเสียง
ภาษาบ้านกลางวันนี้เสนอคำว่าเลว เลวแปลว่ายังเลวนะ เลวแปลว่าโยนนะครับผม ไม่ใช่เลวแบบชั่วๆนะ บักทุเรียนเจ้ากระบอกเลวไปบ้านกลางเนี่ย <laughs> หมายความว่าทำไมไม่โยนไปบ้านกลางหน่อยครับผม อืมตำบักฮงพี่น้อง เออเดี๋ยวจะไปบ้านนั้นครับไปบ้าน แม่บ้านกลางก่อนแม่บ้านกลางก่อนอืม
บ้านนี้เป็นบ้านนี้เป็นไปแล้วนะมาเนาะ
เอาเทือละบ้านเอาเทือละบ้านเอาเทือละบ้าน ไอติมไอติมก็มีตำบักฮุงก็มีครับ บ้านกลางเชียงคานครับเขาสามร้อยห้าสิบกล่องเบิร์ดแล้วขายดิบขายดี
เดี๋ยวเขาอะล้างมือก่อนค่ะ
เออมาดาวมาพันกองหลดเนาะ
วันนี้ไม่มีวันนี้แล้วใดรางวัลที่สามหาใบนี่นะ
ป้าดถึงรางวัลที่สามห้าใบ
จ้าได้รางวัลที่สามหาใบ
สามรางวัลละเท่าไรสองหมื่นติห
แปดแปด
แปดหมื่น สี่แสน อี
ฟังกว่านี้เอามา
ถูกรางวัลที่สามห้าใบ เป็นเงินแปดหมื่นสี่หมื่น
สี่แสน
สี่แสนโอ้โอ้
จะจะเป็นลมไหล
โอ้ขอยสิเป็นลมขอยสิเป็นลม ขอเงินซื้อยาดมจากสามร้อยเนี่ย <laughs> พี่น้องบ้านกลางถือลอตเตอรี่รางวัลที่สามห้าใบใบเจ้าบอกว่าข่อยมาเจ้ามักข่อยนะ เอามาสามร้อย
จะเบาเฮียงไรหัวค่อยนั่งอยู่นะ
เออว่าอยู่รถ
แล้วมาหาตัดกระเหาะแล้ว
โอ้
บนเงินไว้ให้ผู้ป่วยนี่หายแล้วก็มายืนเบิ่งเงินมาบริจาคเขากล่องแล้วเลยว่าเออเขาเป็นสุขเป็นลาภแต่เอาเขากล่องมาบริจาคสินะ
โอ้ สาธุครับ
ก็เลยเอามาละงวดหน้าเลยเอามาหลายกว่านี้
โอ้ย สาธุสาธุ
เป็นลาภน่ะ
งวดหน้าเฮงๆก็ดีเด้อเอารางวัลที่หนึ่งเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
<laughs> สิเป็นลมเนาะ <laughs> มื้อหน้าสิไปเล่นบ้านกลางนำเด้อ
ไปเด้อกำลังห่อแล้ว
สิไปฟังไทยพวนบ้านกลาง สาธุครับ สาธ
โอ้ยเฮียุเขาจะขอบ่ฮอเจ้ามามื้อนะยันบ่ฮอเจ้า
<laughs> ออกไป
อันนี้เอาบ่ฮอแล้วไปแดง
ครับผม ครับผม ครับ